โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญและก็มีความหมายต่อการทำงานนะคะ หัวข้อจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ หรือหลักการตัวหนึ่งที่น่าจะจัดการเกี่ยวกับการบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อรู้จัก ALPEN Method เอ แอล พี อี เอ็น เครื่องมือตัวนี้นะคะ เอ แอล พี อี เอ็น Method หรือ ALPEN Method เป็นการจัดการตารางเวลาทำงานให้เหมาะกับเราเป็นที่สุดนะคะ เน้นสำคัญคือเหมาะกับตัวเราเป็นสำคัญนะคะ ลองย้อนกลับไปตอนสมัยเราเป็นเด็กๆนะคะ ตอนเราเรียนหนังสือทุกคนก็ต้องมีตารางสอนใช่ไหมคะ ติดอยู่ในกระเป๋าเพื่อดูว่าวันนี้เรามีวิชาอะไรที่ต้องเรียนเริ่มต้นบ้าง และวิชาต่อไปต้องเรียนอะไรบ้าง มีอะไร จะใช้เวลาเรียนกี่นาที จะได้พักทั้งหมดกี่นาที ซึ่งแต่ละวันเราก็ได้เรียนวิชาไม่ซ้ำกัน เมื่อเราเติบโตขึ้นมา ตารางชีวิตของตัวเราก็คงไม่ใช่เหมือนกับของตารางสอนที่เป็นกระดาษติดมาในกระเป๋าเหมือนสมัยเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไร ทำให้สำหรับบางคนที่เป็นคนจัดการเวลาไม่เก่ง หรือบริหารหรือบริหารเวลาไม่เป็น และไม่ได้มีงานเป็นกิจวัตรเหมือนเดิมทุกๆวัน อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ เกี่ยวกับการจัดการหรือการบริหารเวลาในแต่ละวัน ว่าเราควรจัดการกับงานและกิจกรรมในชีวิตของเราอย่างไร เรามาดูวิธีการของ ALPEN Method เอ แอล พี อี เอ็น Method กันนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการจัดการตารางเวลาการทำงานในแต่ละวัน คล้ายๆกับตารางสอนที่เราเคยเรียนสมัยเด็กนะคะ แต่เราสามารถนำมาประยุกต์และก็ปรับให้เข้ากับชีวิตการทำงานในปัจจุบันได้มากเลยนะคะ ALPEN Method เอ แอล พี อี เอ็น Method นั้นถูกคิดค้นขึ้นมา โดยศาสตราจารย์ ลอตทาเจ ไซเวิร์ต ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักบริหารเวลาจากประเทศเยอรมนีนะคะ คำว่า ALPEN A L P E N ก็จะมาจากตัวอักษรนำหน้าของขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการทำตามกระบวนการนี้ในภาษาเยอรมัน ซึ่งถ้าอ่านออกเสียงไปก็ไม่น่าจะถูกต้องนะคะและในที่นี้คงขอละไว้เอาเฉพาะตัวอักษรนำหน้านะคะ และที่เหลือที่เป็นตัวเต็มเราจะเขียนไว้บนหน้าปกของ episode นี้ให้แทนนะคะ เรามาดูแต่ละตัวกันนะคะว่าคืออะไร ALPEN Method A L P E N A ตัวแรกนะคะ หมายถึงการเขียนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน L ตัวที่สองนะคะ หมายถึงการจัดเรียงใส่เวลาแต่ละกิจกรรมว่าใช้เวลาเท่าไหร่ P ตัวที่สาม หมายถึงจัดเวลาสำรองให้กับงานแต่ละงาน E ตัวที่สี่ หมายถึงจัดลำดับความสำคัญของแต่ละงาน และ N ตัวสุดท้าย หมายถึงติดตามดูว่าตารางในวันนี้ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร นั่นก็คือกระบวนการทั้งหมด ห้า กระบวนการด้วยกันนะคะ เราจะมาสรุปให้เห็นได้ชัดเจนและมองภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัว A ตัวแรก การเขียนดูว่าในแต่ละวันนั้นมีงานอะไรบ้าง หรือมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องทำบ้าง หลังจากที่เราเขียนกิจกรรมหรืองานที่ต้องทำเสร็จแล้วในตัว A นะคะ หลังจากนั้นก็เอาตัว L มาปรับใช้ แล้วนำมาสิ่งมาทำการคำนวณดูว่าแต่ละงานกิจกรรมนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานนานเท่าไหร่ โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของตัวเรานะคะ ว่าเวลาไหนที่เหมาะสม โดยที่ไม่ต้องกดดันระยะเวลาของตัวเราเองมากจนเกินไปนะคะ และตัว P นะคะ เมื่อกำหนดเวลาได้แล้วตามข้อตามตัวอักษร L นะคะ ให้ลองเผื่อเวลาสักนิดนึงให้แต่ละกิจกรรมหลังจากที่ได้กำหนดเวลาไว้แล้ว การเผื่อในกรณีนี้ที่มีงานอื่นเข้ามาแทรกโดยที่เราไม่ได้คาดหวังนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำงานลำดับต่อไป หรือในขณะเดียวกัน หากเราทำงานเสร็จก่อนเวลาที่เรากำหนด เราก็สามารถใช้เวลาตรงนั้นเป็นเวลาพักก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ แล้วก็จะเริ่มทำงานในขั้นตอนต่อไปก็ได้นะคะ ตัว E ค่ะ เมื่อกำหนดเวลาได้แล้ว ว่าแต่ละเวลาว่าแต่ละงานจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ก็นำมาจากลำดับความสำคัญนะคะ ของตัวงานว่าจะทำงานไหนก่อน งานไหนหลัง และดูให้ดีว่างานที่กำหนดไว้แล้วสามารถทำได้ในหนึ่งวันแล้วหรือไม่ ถ้าหากเรามองมองดูแล้ว งานมันจะล้นจนเกินไป ก็สามารถนำงานที่ไม่ค่อยสำคัญย้ายไปในวันรุ่งขึ้นได้ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ทดลองทำทั้งตารางที่กำหนดดูในหนึ่งวันแล้ว ตามวิธีการทั้งสี่ตัวอักษรแรกไปแล้วนะคะ A L P E มาถึงตัว N นะคะ ก็อย่าลืมลองติดตามผลงานดูว่าตารางที่จัดในวันนั้นมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ก็คือเราสามารถทำตามที่เรากำหนดที่เราทำได้ทันหรือไม่ ถ้าหากใช่หรือหากทำได้ทัน ก็สามารถจัดตารางงานลักษณะเดิมต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าตารางที่จัดแล้วมันไม่ใช่ คือไม่เข้าที่เข้าทาง ก็ให้ลองปรับตารางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ตารางที่ลงตัวและเหมาะสมกับตัวเรานะคะ ที่สำคัญก็คือกระบวนการการวางตารางนั้น ให้ลองใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้การจัดตารางนี้กินเวลาในการทำอย่างอื่นมากเกินไป ในขณะเดียวกันก็เพื่อที่จะให้การจัดการนี้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ นั่นก็คือกระบวนการทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนี้กันนะคะ ตามชื่อของ Method เลยนะคะ ALPEN Method A L P E N เมื่อมาถึงตรงนี้น่าจะทำให้เราเข้าใจกระบวนการ ALPEN Method ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้ามองดูแล้วกระบวนการของ ALPEN Method นี้ ก็น่าจะคล้ายกับเทคนิคหรือหลักการหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินมานะคะ Pomodoro ก็เป็นเครื่องมือในการบริหารเวลาเหมือนกันนะคะ แต่ตัว Pomodoro นั้น จะทำให้เราทำงานเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาที ซึ่งจะแตกต่างกับกระบวนการของ ALPEN Method นะคะ ที่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดเวลาทุกอย่างอย่างชัดเจนแทนนะคะ ตามเวลาที่เราเป็นคนกำหนดเอง มันก็จะเหมาะสมกับตัวเรา ปรับตามสภาพของเรานะคะว่าตารางเวลาของเรานั้นเหมาะสมหรือไม่ และเราก็สามารถใช้ตารางเวลานั้นดำเนินชีวิตในการทำงาน แต่ถ้ามันไม่เหมาะสม เราก็มาปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง เราพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ